อ่า ปืดมานี่ดิใช้ เอ ไอ หัวขวดได้ปะ มี เอ ไอ ปะ เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ หัวขวดมีปะ เอ ไอ เฮ้ย เอ ไอ ได้เว้ยเฮ้ยรอผมหน่อยรอผมหน่อย เอ ไอ รอผมโอ้ไปเร็วจังวะโอ้ยใจเย็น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  ใจเย็นพี่ใจเย็นรอผมหน่อยรอผมหน่อยพี่พี่รอผมหน่อยโอ้ยดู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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเร็วเกินมันเร็วเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันลดความเร็วแล้ว เออสักห้าพอสักห้าพอพี่ แหมใจเย็นก่อนโอ้โหพี่จะรีบอย่างเดียวเลยเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวพาพาเอา เอ ไอ หัวขวดลุมด้วยกันคุณผู้ชมดูดิ เอาไปไหนกันเจ๊ไปไหนแล้วเอาเอา มันจะขึ้นได้เหรอเจ๊ เอ้ยเอ้ยโอ้โหเจ๊แม่งดับเครื่องแล้วว่ะเฮ้ยผมมองว่าเอาฝั่งนี้ดีกว่าเนาะคุณผู้ชมเนาะ ผมมองว่าเอาฝั่งนี้น่าจะดีกว่านะ